แบงค์ช่วยหางานให้แม่ วนิดาด้วยนะ ตอนนี้แม่เขาตกงานอยู่ถูกไล่ออก ขอให้แบงค์ช่วยให้เขาได้งานดีๆนะคนนิสัยเขาดีค่ะ
เขาดี
เขาก็ ดูแลแม่ก็ดี ก็กตัญญูอ่ะเหมือนแบงค์อ่ะ
นิสัยลูกคนนี้เป็นยังไงครับ
ดีค่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่แบงค์นะลูก
ค่ะ ลูกสาว
ลูกสาวเป็นยังไงครับ ตอนเล่าให้ฟังหน่อยนิสัย
เขานิสัยเขาดีค่ะ
เขาดี
เขาก็ ดูแลแม่ก็ดี
ครับ ดูแลแม่ดี
ค่ะ
ตอนตอนที่อยู่ด้วยกันเขาดูแลแม่บ้างยังไงบ้าง
ค่ะ
เขาเขาดูแลแม่ยังไง
เขา เขาแบบว่าซื้อนู่นซื้อนี่ให้แม่กิน
อืม
แล้วก็กตัญญูอ่ะเหมือนแบงค์อ่ะ รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะ อยากจะรู้ว่ามันตกงานเพราะอะไร อยากฝากบอกว่าได้งานหรือยัง อยากจะถาม
อยากให้มาเยี่ยมไหมครับ
ค่ะ
อยากให้มาเยี่ยมไหม
อยากอยากให้มา
อยากให้มาอยู่นะครับ ยังคิดคิดถึงลูกสาวอยู่เนาะ
ค่ะ
ครับ คุณแม่สมมุติว่าลูกสาวอยากจะขอเงินส่วนแบ่งจากที่บริจาคของแบงค์เนี่ย คุณแม่จะให้ไหมครับ
ให้ค่ะ
สมมติว่าทุกหลานลูกสาวอยากมาอยู่อุดรด้วยเนี่ย คุณแม่
ยินดีค่ะ
ยินดีเหรอครับ
ค่ะ
<laughs>
แล้วคุณพ่อล่ะว่ายังไงครับถ้าประเด็นนี้
ก็
ก็แล้วแต่แม่นะมาอยู่กับแม่เขาเนาะ
ก็มี แบงค์ช่วยหางานให้ แม่ วนิดาด้วยนะ ตอนนี้แม่เขาตกงานอยู่ถูกไล่ออก ขอให้แบงค์ช่วยให้เขาได้งานดีๆนะ
ครับ
ให้ได้เงินดีๆนะ ให้เจ้านายเขารักใคร่ด้วยนะ ถ้าแบงค์ไม่ช่วย แม่ก็คงไม่มีเงินจะมาส่งข้าวน้ำข้าวไฟนะลูก แบงค์ต้องช่วยให้ได้นะ ภายในวันนี้สักหรือพรุ่งนี้ก็ได้ ได้ได้ยินเปล่า นั่งยิ้มอยู่เนี่ย
เขาน่าจะรับรู้
ฮะ
กรณีพี่สาวเอ่อตอนนี้ตกงานเนี่ย ทางคุณเทพทราบหรือยังครับ
ผมทราบแล้วครับ แต่ก็เป็นกังวลอยู่ว่าพี่สาวจะได้งานตอนไหน
อือฮึ
เพราะว่าก็ผมไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพด้วยก็เลยช่วยเขาไม่ได้เหมือนกันครับ
ครับ กรณีสังคมโจมตีพี่สาวก็อย่างนี้
ผมก็คิดว่าหยุดดราม่าได้ไหมครับ เพราะคือ มันกระทบงานที่เขาทำอยู่ครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ